ไปไหนมา ไม่ค่อยเจอเลยเดี๋ยวนี้ โอ๊ยแต่มันเจ็บอะไรกับผิวปากอันเนี้ย Morning ค่ะ มุกกี้สวยแล้วสู้ๆนะ อะไรนะ อุ้มชุมพรแวะมาให้กำลังใจ อุ้ยขอบคุณค่ะ วันนี้ร้องเพลงอะไรคะ รอเซอร์ไพรส์ละกันนะ รอดู ตอนออดิชั่นเลย ถ้าว่างก็อยากให้แบบว่า ไปดูกันนะคะ ในไลฟ์ของ Kan23 นะคะ จะได้ไปม่วนๆใจจอยกันนะทุกคน จอยๆกิจกรรมสดใสเยอะๆนะ เหมือนน้ำเพชรกับใบเตยปีที่แล้วเป็นตัวของตัวเองคนรักเยอะเชียร์นะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะ แบบ ปลุกตัวเองให้ตื่นตอนนี้ ตื่นก่อน ไว้แก้มแดงไปหรือเปล่าวะ เหมือนแก้มจะแดงไปอะ เอาดีๆ ในเมื่อมันแดงไปเราก็ต้องให้มันแดงเท่ากัน เราจะไม่ให้มันลดลง <laughs> เพราะว่าลดลงยาก โอ้ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ ทำไมปลุกอยากปลุกให้ตื่นเหรอตอนนี้ ให้ตื่นใช่ไหม ตอนนี้นางงามห้องอื่นแต่งหน้าเสร็จกันแล้วมั้งเนี่ย บางคนน่าจะลงไปแล้ว สวัสดีครับสู้ๆ ขอบคุณนะคะพี่เอธาดา สำหรับดอกกุหลาบให้หนู แล้วก็ไฮไลท์ จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว เหลือทำผม ทำผมก็เป็นอะไรที่ โหดอยู่นะ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับ วันนี้เมยอะกีตาไม่เท่ากัน แบบมันความสูงอะ มันยกไม่เท่ากันเว้ย <laughs> อรุณสวัสดิ์จ้า อรุณสวัสดิ์ครับ สวยแล้วเหรออ้วน จริงเหรอ ไอ้อะเขามันจะถูกใจเธออะไรไปซะหมดนะฮะ เธอเนี่ย หลงเขาเกิน เมยมีเสน่ห์นะ ขุดมันออกมา <laughs> ต้องขุดเลยเหรอคะ เก็บไว้ลึกกว่าเสน่ห์เมย จ่วยแนวใช่ไหมกับอ้วน อ้วนว่าจ่วยก็จ่วยนะจ่วยก็จ่วยแล้วแหละ วันนี้ทาลิปสีอะไรอ่ะทาขอบปากก่อนแป๊บนึง ได้อะเนาะ มันก็ได้อะแก อ้วนทำมาหาเขาฝากเอากบเหลาดินสอมาให้หน่อยนี่ วันนี้วันพระขอให้เป็นวันที่ดีของน้องเมย ไปก่อนนะขอบคุณนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนเช่นกันนะ โอ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ส่งธงสีรุ้งมาให้ขอบคุณค่ะ การเอี้ยวนี่ก็จะเป็นอะไรที่แบบเมื่อย ออมลิปสีนี้ไหม ใช่เลย ทำไมไฟมันมืดลงอ่ะ ทำไมหน้าจอ ทุกคนช่วยซื้อออเดอร์ได้นะคะเช้าๆ เป็นอันนี้ไม่เอาขึ้นแต่พวกอะไรที่มันเป็นโปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นที่แบบตอนนี้ เอามาแบบลดกระหน่ำ summer sale นะคะทุกคนช่วยอุดหนุนได้ นะคะ เลือกเพลงเองปะ
เลือกเองเลย
อ๋อย
ตอนแรก
เก่ง
ทีมเลือกให้แล้วก็บ่ได้ขอเปลี่ยนนะคะ
อืม
ว่า
มันจะกลัวจำเนื้อไม่ได้ถ้าสมมติแบบไม่เคยฟัง
จริงๆเพลงนี้ก็
เหมือน
เป็นเพลงที่พี่เลี้ยงนั่นแหละชอบเปิด
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเขาว่าอยากให้เราร้องเพลงอีกเพลงนึง
อ๋อ
แต่เราอะ รู้เลยว่าเพลงนั้นมันแบบ มันคำมันเยอะอะ
อ๋อยิ่งกลัวจะยิ่งจำไม่ได้เข้าไปใหญ่
ใช่ก็เลยแบบ
จริง
ก็เลยขอพี่เลี้ยงก็เลยบอกว่าเออเอาเพลงนี้เลยเพื่อนก็มักคือกันจังสินะเธอชอบฟังเพลงแนวเดียวกันเลยไงก็เลย
อืม อ๋อ วันนี้รอบหมอลำประมาณช่วงบ่ายค่ะ ปากฉันนี่มันจะนูดไปไหม
โอ้โห พระเจ้าตลกมาก
ที่ช่อง Kan23 นะคะทุกคน ไปรอเลยนะสาวๆออดิชั่นอยู่ที่นั่นกันนะ สวยอะ เสร็จยังอะเสร็จแล้วมั้ง หน้าเนี่ยคือเสร็จแล้ว อันนึงนะ โอเคขี้มูก เหมือนมีอะไรติดจมูก โอเคเนาะเสร็จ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  ทำผมต่ออีก contour ให้มันแบบว่า คมๆกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ สวัสดีตอนเช้าครับเฮียมีน เฮียมีนคนเมืองตาก
โอ้ยอันนั้น อ๋อโอเคโอเคเลย ที่มีโทร
ครับผม โอเค ขั้นตอนต่อไปก็จะคือการทำผม เรามาลุ้นกันนะคะทำผมวันนี้ ว่าจะรอดไหม ทำผมเนี่ย ตัวดีเลย นางตัวดีทำผมเนี่ย เมื่อวานเอาหวีไปไว้ไหนแล้วนะ แล้วตัวเองไม่เอา โทรศัพท์มายังอยู่ในห้องน้ำอยู่
ยังไม่เสร็จเลย
เมื่อวานหวี เมื่อวานหวี
อ๋อหวีอยู่ในห้องน้ำเดี๋ยวเอาจากห้องน้ำเลย อ๋ออันนี้ไลฟ์สดอยู่เหรอ
ใช่
อ่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลยขอบคุณค่ะ
แล้วไอ้สีส้มอยู่ไหนวะ
สีส้มเหรอ
โอ้ ปึ๊บแป๊บนึงหาก่อน หาสีส้ม งูจะฉกตายอยู่ข้างหน้าเนี่ย วันนี้พี่เมย์อ้าวกับพี่เมย์กลับไปหาแสนดีตอนไหน พี่เมย์กลับไปหาแสนดีก็คือหลังออกจากกองเลยครับ สวัสดีคนสวยสวัสดีค่ะพี่เก๋สวัสดีค่ะ ทุกคนอาจจะเห็นแบบว่าเวอร์ชันมึนๆ นิดนึงนะเพราะว่ามันแบบเช้าอยู่ คุยเยอะสุดก็ตอนนี้ก็คือการที่คุยกับทุกคน การที่คุยกับทุกคนตอนนี้คือคุยเยอะสุดแล้ว ตื่นเช้ากันจุงใช่เพราะว่าแบบกิจกรรมมันแน่นค่ะอุตส่าห์ตื่นเช้านะบางทียังทำกิจกรรมกันแบบว่า จะไม่ทันเลย อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่เก๋ กำลังจะออกจากบ้านเหรอ รู้แล้วว่าขาดอะไร แบบว่าพี่เลี้ยงก็ถามว่าให้ซื้ออะไรเข้าไปไหม นี่ก็คิดว่าไม่ต้องมีอะไรแล้วสรุปขาดยางรัดผมค่ะ และนี่คือยางรัดผมที่จิมมี่ <laughs> แบ่งปันมาให้แล้วบอกแกะเองนะ
แล้วยางพี่จิมมี่ก็คือขาดไม่ไหวค่ะอีกแล้วเอ็นดูมาก
เอ อ ยางพี่จิมมี่ดูสิพี่จิมมี่ให้แกะยางบอกว่าไปลองดูนะว่าเส้นไหนใช้ได้
เอ็นดูมากเลยนะ
เอ็นดูอ่ะ ไม่มียาง สนุก สนุกไหม สนุก จริงๆกิจกรรมมันแบบ ท้าทายความเป็นคน แข็งแกร่งมากค่ะ แบบว่า ถ้าอยู่ผ่านไปได้ก็คือ แสดงว่าเป็นคนแบบอึดถึกทน เรียกใช้งานได้ ไม่ตายใหม่ แต่เหมือนเราเคยเก็บหนังยางไว้เส้นหนึ่งนะ เก็บไว้ไหนวะ พอจะใช้ก็จะเป็นอย่างเงี้ย จิมมี่มันขาดหมดแล้วจริงด้วย เศร้า มีอีกเส้นไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่เหลือแล้วในหัวคือแบบมัดจุ่มกันเอาอ่ะเธอตลกมากเลยอ่ะ
ใช่ เศร้า เข้าใจได้ ลืมหนังยางอ่ะทุกคน โอ้หรือว่าในนี้จะแอบมี
มีไหมถ้ามียืมหน่อย
อะไรอะดูก่อน
แบบการมัดผมที่ยาก
แต่มันไม่ใช่ยางรัดแกงที่เมยมีอ่ะ มันเป็นฟีลแบบ เทกัน หาหนังยาง ไม่มี มีแต่กิฟดำ เช้านี้สวยสดนะน้องเมย จากพี่ชู สวัสดีค่ะพี่ชู คนเยอะไหมที่ทำงาน วันนี้วุ่นวายไหมคะ นี่เส้นนี้ไหม เส้นนี้ไหมที่จะพอใช้ได้ เส้นนี้ โอเค เจอละ เส้นนี้ก็คือทิ้ง แอบดูเป็นระยะๆนะคะ สวยทุกวันเลยค่ะน้องเมย TQM ก็สวยน่ารัก ขอบคุณค่ะ ได้ละ มีหนังยางละ ได้และ ฉันได้ละ เดี๋ยวนี้เราจะลองติดหนังยางแบบที่ช่างเขาชอบ ติดให้กัน แบบเอากิ๊บเข้าไปเกี่ยวผม หลับสบายมาก ที่นอนอ่ะดีมาก เตียงคือนุ่มสบาย ผ้าห่มคือแบบอุ่น เฮ้ยขอบคุณของขวัญค่ะ แต่ว่า ไม่ค่อยได้จะได้หลับไง ถ้าบอกมาเพื่อมานอนอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่โอ้โหเลิศมากเลย แป๊บนึงนะคะ เอาวิกก่อน ไม่ใช่วิกสิแฮร์พี ก้อนนี้หรือเปล่า ฮึบมา
ของทำไมเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
เออ ของมันรกขึ้นเรื่อยๆมันเลยดูเหมือนของเยอะ โอ้ยมาให้ดอกกุหลาบมันไม่ทันเห็นนะ ฉันไม่ทันเห็นนะแก ขอบคุณนะคะ
อีหยัง6:40ว่าซั่นป๊าดผีหลอกแล้ว
โอ้ย6:40แล้วเหรอ นี่คือยังแต่งได้แบบชิล ทั้งๆที่จริงๆแล้วจิตใจก็คือรุ่มร้อนมากเลย เดี๋ยวต้องไปกินข้าวด้วย เดี๋ยวไม่ทัน นะ วันนี้มือ มัดผม อรุณสวัสดิ์ค่ะ ทุกคนเมยว่าเดี๋ยวเมยลงไลฟ์ก่อนดีกว่า รีบไปทำผม เตรียมของ เดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวไม่ทันจริงๆ โอเคนะ เดี๋ยวเจอกัน เมื่อกิจกรรมเริ่มเช้าเลยค่ะ 8:40 เดี๋ยวเจอกันนะ